อยากเริ่มต้นในการเทรดนะครับ แต่ไม่มีเขาเรียกว่าเงินเยอะนะ มีเงินนิดเดียวนะครับในการเทรด แต่อยากเทรดมากเลย ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปด้วยกันว่าเคล็ดลับใช้เงินแค่ประมาณ10 ดอลลาร์เนี่ย คุณอาจจะได้เป็นร้อยล้านพันล้าน ถ้าเกิดคุณถือนานสัก1 ปี เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปกันนะ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ แล้วก็ Amazing Moon Story นะครับ เราก็ลงคลิปนี้ไว้ทั้ง 2 ช่องเลยนะครับ วันนี้นะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับ คุณอยากเริ่มต้นทำในการเทรดแต่งบประมาณน้อยนะครับ เราก็ไม่อยากเสี่ยงเยอะในภาวะ ตลาดเนี่ย เกิดความผันผวนโดยเฉพาะปีนี้นะครับ ปี 2022 นะครับ เกิดสงครามนะครับ แล้วก็ภาวะเขาเรียกว่าเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับ คุณจะรับมือกับการเทรดยังไงนะครับ แล้วจะเริ่มต้นการเทรดยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ มาถึงใน ตัวของกระดานแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำกระดาน XT.com นะครับ ก็ เป็นกระดานระดับ tier 2เลยนะครับ อยู่อันดับที่ 26 ถึง 28 นะครับ 29 เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับ ก็กระดานนี้มีข้อดีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเจาะในประเด็นนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็เราจะค่อยๆมาทำทีละประเด็นด้วยกันนะ อันนี้เป็น EP แรกนะครับ เราจะเข้าสู่ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าการเริ่มต้นนะครับ ในการเทรด ฉะนั้นการเริ่มต้นในการเทรดเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเริ่มจากการลงทุนที่ใช้เงินน้อยที่สุดนะครับในการเทรด โดยเฉพาะการปรับพอร์ตนะในภาวะในช่วงของ ภาวะเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็โควิดด้วยนะ แล้วก็เรื่องของสงครามนะครับดังนั้นคุณจะทำการเทรดเนี่ยคุณก็ต้องระวังการเทรด ของคุณมากเลยนะครับว่าการเทรดเนี่ยถ้าเกิดคุณเทรดเนี่ย คุณจะเริ่มต้นการเทรดเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะอยู่ในความเสี่ยงนะครับ ที่มากเกินไปลงทุน ในโอกาสในการลงทุนได้เม็ดเงินน้อยๆนะครับ ไม่ต้องใช้ระดับ100 ดอลลาร์200 ดอลลาร์นะครับ เพียงแต่เริ่มสักประมาณ10 ดอลลาร์คุณจะทำยังไงนะครับ งั้นวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ ตัวที่เป็นกระดาน spot ก่อนนะ เพราะว่า ตัวนี้นะครับมันจะช่วยท่านนะในการเริ่มลงทุนกับเหรียญต้นน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า หลายนะครับ ตัวด้วยกันนะครับ favorite นะตัวนี้นะครับผมจะใช้นะครับในการ list เนาะเหรียญแต่ละเหรียญที่ผมชอบเนี่ย ผมก็จะใส่ไอ ตัวดาวเอาไว้นะครับ แล้วมันจะขึ้นใน favorite นะครับ ขั้นตอนแรกคุณจะหาเหรียญนะครับ ต้องไปหาประเภทเหรียญมีมก่อนนะครับ คุณก็ต้องกดที่โซนนะครับ แล้วหาเหรียญมีมเนาะนะครับ นี่พวกนี้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเหรียญมีมทั้งหลายนะครับ ดังนั้นเหรียญมีมเนี่ย เราต้องไปศึกษาไอตัวของ Twitter ตัวโปรเจกต์มันอีกทีนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อเหรียญมีมพวกนี้ นะครับ คุณจะซื้อเหรียญไหนที่มันมีโปรเจกต์เนาะ เพราะสมัยนี้นะครับ หรือในช่วงปีนี้มันช่วงสงครามมากเลยนะครับดังนั้นคุณจะซื้อเหรียญมีมพร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับ คุณต้องไปซื้อเหรียญที่ มันมีโปรเจกต์สักหน่อยนะครับ แล้วคุณลงทุนไปกับมันนะครับ แล้วก็สร้างเขาเรียกว่า passive income ของคุณนะ ถ้าเกิดคุณเก็บเหรียญพวกนี้นะครับ แล้วมันมีโปรเจกต์จริงๆ แล้วมันสามารถที่จะ ทำให้คุณได้รวยได้จริงๆ ระดับพันล้านเนี่ย มันเป็นไปได้นะครับ เพียงแต่อาจจะต้องถือข้ามปีสักหน่อยนะในช่วงนี้นะครับ เพียงแต่10 ดอลลาร์เนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่งได้เกือบทุกเหรียญเลยนะตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของทุกเหรียญแล้วนะครับ แต่เหรียญต้นน้ำเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะเหรียญต้นน้ำเนี่ยมันมีจำนวนศูนย์เยอะนะครับ คุณดูสังเกตได้เลยนะ เห็นไหมผมกดไปที่ ตัว คำว่าอ่ะสมมุติผมอยาก หาสักเหรียญหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าคุณจะรู้จักไหม แต่ว่า น่าจะพอรู้จักกันบ้างนะครับ เอาง่ายๆแล้วกันนะ เอา Shiba ตัวนี้นะครับ นะครับ ดังนั้น เหรียญที่เป็นต้นโปรเจกต์เนี่ยนะครับ เบื้องต้นเนี่ย มันก็จะมีศูนย์ที่นำหน้าอยู่ประมาณ 4 หรือ 5 ตัวด้วยกันนะครับตั้งแต่ 4 หรือ 5 ตัวไปจนถึง 10 4 15 16 ตัวเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่แหละนะครับ อันนี้กระดาน XT นะ โอเคนะครับ เราก็เห็นจากตรงนี้แล้วเนาะนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าเหรียญนี้ มันเป็นยังไงอ่ะกดรูปดาวตรงนี้ไปนะครับ พอคุณออกไปปุ๊บ กดที่ spot ตรง favorite ใช่ไหมนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ เพื่อคุณจะสามารถกลับมาเทรดได้แบบ ไม่ต้องกลับไปกลับมานะ เพราะว่า ถ้าเกิดคุณกลับไปกลับมาบางทีมันคุณไม่ classify อ่ะหรือว่าแบ่งมันนะครับ คุณก็จะหายากนะครับ มีเหรียญไหนอีกนะ พวก Doge นะครับ Shiba Doge เนาะ ซึ่งกระดานเนี้ยผมชอบมากเลยนะ กดแค่คำว่า Doge ตรงนี้นะครับ มีคู่เทรด Shiba กับ Doge ด้วย นะครับ โดยที่กระดานอื่นๆเนี่ยที่เป็น tier 2 tier 1เหมือนกันบางทีไม่มีนะครับ ที่เป็นคู่เทรดแบบนี้หายากนะครับ เรียกได้ว่ากระดาน XT.com เนี่ย น้องๆ Binance เลยนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ดีมากๆเลยนะครับ มีพวก fan token อีกนะครับ แต่พวกนี้ต้องดูนะครับ เรื่องของ อุปทานของมันอ่ะมาดูตัวนี้ BITCI นะครับ ตรงนี้น่าจะมีข้อมูลเบื้องต้นนะครับ into ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีเนาะ นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะ อ่ะมาที่มีมตรงนี้อ้าว Doge ต่อ UST แล้วกันนะ ครับ into ตรงนี้ก็ไม่มีนะ อาจจะต้องตรงนี้มีนะเห็นไหมครับดังนั้นสิ่งที่คุณต้องดูเนี่ยคือ supply ของมัน ตอนนี้ supply มีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของ Market Cap เนี่ยคุณต้องไปดูในเว็บไซต์อ่ะนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดดู supply มัน issue time อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปดูตรงเว็บไซต์ของมันก็จะ มีอ้างอิงให้นะครับ คุณก็สามารถเข้าไปศึกษาแต่ละเหรียญได้ ผมขอไม่เจาะตรงนี้นะ กดไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็ ถ้าเกิดคุณอยากจะ ซื้อเหรียญน่ะ เดี๋ยวเราไปทำในคลิปอื่นได้มีเฟกด้วยนะครับ เฟกก็น่าสนใจนะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ลงไปถึง 09 ตัวแล้วนะครับ ในกระดาน Gate.io นี่พักเทรดไปเรียบร้อยนะครับ เฟกมีข้อมูลไหม เราก็อยากดูเนาะ มันมีข้อมูลยังไงบ้าง อะไรยังไงบ้างนะ มาดูเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะปิดไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ โอเค พวกมีม นะครับ มีตัวไหนอีกนะที่เฟกเนี่ยผมพอรู้จักเนาะเราก็พอรู้จักแล้วว่าไอตัวเฟกเนี่ยมันเป็นเหรียญหน้าลิงนะ มันมีโปรเจกต์ดีมากเลยนะครับ ลองเข้าไปศึกษาเองได้เลยนะครับ ก็ ในรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้บอกคุณมากนะครับ ต้อง ศึกษาเองจริงๆนะครับ แบบหนึ่งนะ ผมมาตรงนี้ดีกว่าผมกดเฟกแล้ว ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อย่าลืมข้อมูลนะครับ intro นะครับ ตัวนี้เฟซก็มี supply เท่าไหร่นะครับ โอ้โห เยอะนะ ถือว่าระดับ big big เลยนะครับ มีเว็บไซต์มันด้วยนะ ลองกดไปดูไหมนะครับเขาเว็บนี้ดีนะ XT.com เนี่ยดีมากเลย ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ข้อมูลข่าวเนี่ย ผ่าน XT.com เนี่ยแหละนะครับ ในการหาข้อมูลเว็บไซต์ใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะ อุปทานมี1มี0ล้าน3ตัวเลยนะครับ supply เยอะมากไม่น่าลงลงก็ลงมากขึ้นก็ขึ้นมากนะครับ ซึ่งผมว่ากระดานอื่นยังไม่ได้ค่อยให้รายละเอียดเท่านี้เลยนะ Gate.io ยังไม่เท่านี้เลยนะครับ ก็จะเห็นใน Binance กับ OKX นะครับ ที่ให้ประมาณนี้แหละนะครับอ่ะไปเหรียญไหนอีก อยากดูเหรียญประเภทอื่นที่ไม่ใช่เหรียญมีมแต่อยากเป็นเหรียญต้นน้ำเนี่ยนะครับ ก็ดูได้ตรงไหนบ้างนะครับ ดูตรง Hot Coin Hot Coin นี่คือเหรียญที่ราคามันกำลังมีแรงซื้ออยู่ตอนนี้นะ พวก DAI นะครับมีมนะครับ ตรงนี้ fan token นะครับ ก็มีอีกหลายเหรียญเลยนะครับ ลองไปศึกษาเอาเองนะ ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดผมจะเริ่มเทรดเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากกระดานตรงนี้ผมจะดูหลักศูนย์หลักเนี่ยแหละนะครับ ว่าอย่างน้อยอ่ะมีศูนย์สัก 2 ตัว 3 ตัวไปผมก็น่าสนใจแล้วอย่าง BitCI เนี่ยนะครับ ก็ต้องลองหน่อยนะครับนะตรงนี้นะ BitCI นะครับอ่ะมาดูตรง Spot Favorite BitCI อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้มาดู Intro กันนะอ๋อนะครับ ก็ศึกษาได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ BitC Chain เนี่ย โอ้มีเว็บโปรเจกต์มากมายเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นเหรียญต้นน้ำจริงๆ เนี่ย แนะนำเลยนะครับว่ากระดานนี้ข้อมูลมี reference อ้างอิงเนี่ย พอสมควรเลย อยากให้ดูกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณมากเลยนะครับ โอเคนะ ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการโอนเงินนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เนื่องจากด้วยการโอนเงินอะไรต่างๆนะครับดังนั้นเราจะค่อยๆอธิบายไปทีละคลิปนะครับ อันนี้ก็คือหาเหรียญต้นน้ำจากกระดาน xt.com เนี่ย แทบจะข้อมูลครบนะ อยากดู Doge นะ อยากดู Doge นะครับ ตรงนี้ Dogecoin นะครับ มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองอย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ใครสนใจก็ ทักรายละเอียดที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวผมพาเข้าไปในกลุ่มให้นะครับ ผมสร้างกลุ่มที่เป็นกระดานของ XT.com อยู่ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ผมก็สร้างกลุ่มเอาไว้นะครับ ก็สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามเราก็มีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับ เรามีกลุ่ม XT.com ด้วยนะครับ ที่เป็นกระดานตรงนี้ เข้าไปศึกษาด้วยกันนะครับ เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันครบจริงๆนะ ทั้งกระดาน future spot นะครับ กระดาน Margin แล้วก็ ETF โอ้แล้วก็มีพวกเหรียญมีมนะครับ มีการ staking ด้วยนะครับ ซึ่ง มันมีหลายอย่างที่ Binance ไม่มีนะครับ ที่ Binance ไม่สามารถให้ได้ก็พวกเหรียญต้นน้ำเนี่ยแหละนะครับ น่าสนใจมากๆเลย ฉะนั้นใครสนใจก็ ลอง ฉะนั้นใครสนใจก็ลองทักไปที่เพจแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มนะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่ม XT.com ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า XT.com นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา